ต้องบีบอะบีบแล้วฉีดฉีดฉีดอะ
ใช่ลมมาแต่มันเลิศนะ ฉันชอบนะ feel แบบคุณนายสมัยก่อนชีราชนิกูล
ราชนิกูล
ไม่ก็สีแกชอบสีชมพูเห็นปะจำได้ปะมันมีความลับอยู่ข้างใต้
สีจากถ่ายรูปไง
ข้างล่างมีอะไรรู้ไหมคะ
อะไรอะ
ห้องแห่งความลับ
ใต้ดินอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ตอนนี้เราอยู่กันที่คุ้มเจ้าหลวงนะคะ ที่อยู่ของคุ้มเจ้าเมืองแพร่ สมัยยุคก่อนนะคะ เราตามเข้ามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างค่ะ คือเจ้าเมืองเจ้าผู้ปกครองเมืองของจังหวัดแพร่เขาก็จะอยู่อาศัยที่นี่นะคะ จะบอกว่าสมัยก่อนย้อนกลับไปเนี่ย เมืองแต่ละเมืองของแต่ละจังหวัดเนี่ยจะเป็นเอกราชนะคะของใครของมันอย่างแพร่เนี่ยก็จะเป็นเอกราชโดยที่มีเจ้าเมืองปกครอง เจ้าเมืองปกครองก็จะเป็นพื้นที่ของเขาเองในจังหวัดแพร่นะคะแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของท่านนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง แพร่สมัยก่อนก็จะมีชื่อว่า เวียงโกไสเป็นเมืองเอกราชนะคะ อย่างเชียงใหม่ก็จะเป็นนครพิงค์ลำปางก็จะเป็นเขลางนครก็จะแยกออกกันไปนะคะ ตามนั้นนะคะขออนุญาตเปลี่ยนแว่นก่อนนะคะอ่ะเราเข้ามาดูข้างในค่ะนะคะ
แผนจำลองเมืองแพร่
คือบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านโบราณตั้งแต่สมัยก่อน ตั้งแต่แบบย้อนกลับไป100 กว่าปีที่แล้ว ส่วนคุ้มเจ้าหลวงทำไมถึงเรียกว่าคุ้มเจ้าหลวงนะคะ คุ้มเจ้าหลวงคือที่ประทับของเจ้าเมืองนั้นๆ ส่วนกษัตริย์อยู่ที่ไหน กษัตริย์จะอยู่ที่หอคำค่ะ จะเรียกว่าหอคำนะคะ อย่างที่เชียงใหม่ พาข้าไปหอคำเคยได้ยินใช่ไหมคะที่เชียงใหม่ก็จะมีหอคำใช่ก็จะเป็น
ใส่เสลี่ยงไปหอคำ
feel ประมาณนั้นคือหอคำนะคะ คุ้มเจ้าหลวงก็คือเป็นที่อยู่ของ เจ้าเมืองปกครองนั้นๆนะคะ ซึ่งแพร่ทุกอย่างเนี่ยรวมกันก็เป็นล้านนา อันนี้คือ
แผนผังเมืองจำลอง
แผนผังสมัยก่อนนะคะ สังเกตว่าแพร่เชียงใหม่ลักษณะจะเป็นเหมือนกัน คือทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้จะมี คูน้ำล้อมรอบ อันนี้คือชั้นใน ชั้นนอก ชั้นนอก
ตรงนี้เป็นกำแพงใช่ไหมอะ
เป็นกำแพงดินค่ะ เป็นกำแพงดินแล้วสร้างเป็นกำแพง
แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นน้ำเนาะ
แล้วแต่ ใช่เป็นน้ำเหมือนที่เชียงใหม่ค่ะเป็นคูน้ำและแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมีประตูปิดเปิดได้ สมัยก่อนก็จะมีประตูปิดเปิดได้ แล้วก็จะมีทหารอยู่แต่ละที่
เธอเคยเล่า
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้หนึ่งให้ฟัง
ใช่ไหม
คือทุกๆ ครั้งเวลาในการสร้างประตูนะฮะ อันนี้คือเขาเล่ามาจากที่ประวัตินะฮะแมนไม่แน่ใจว่าเป็นจริงหรือเท็จแค่ไหนนะ
แต่เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ามา
คือ แต่เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ามาคือ มันจะมีประตูอยู่ประตูหนึ่งนะคะที่เขาสร้างกันเหลือประตูสุดท้ายแล้วประตูสุดท้ายแล้ว แล้ว เขาต้องการคนมาเฝ้าประตู คนเฝ้าประตูเนี่ยหมายถึง คนที่
เอาคนไปเสี่ยงสังเวย
ไปสังเวย
ลงในคือเวลาจะขุดหลุมอ่ะจะมีเสาอะมันต้องขุดหลุมถูกไหมแล้ว ถ้าเคยดูในหนังเรื่องหนึ่งละครเรื่องหนึ่งอ่ะมันจะมีให้เห็นอยู่ว่ามันมีหลุมอยู่สี่หลุมแล้วมันต้องเอาคนอ่ะไปเฝ้าเหมือนเป็นคนแบบไปสิงอยู่ในนั้นอ่ะ
ไม่อันนั้น น่ะในส่วนของ ทำศาลหลักเมืองเขาจะมีอินจันมั่นคงจะเอาคนชื่ออินจันมั่นคงลงไปแล้วก็ไปฝังในนั้นเพื่อจะได้เฝ้าประตูเมืองจะเฝ้านั่น
พิธี อ่า นั่นแหละเขาเรียกว่าเอาคนไปเฝ้า
แต่อันนี้ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะมีหนึ่งประตูที่กำลังจะสร้างมีทหารเฝ้าอยู่ซึ่งเขาจะพูดกันเสมอว่าคนที่จะมาเฝ้าประตูนี้คือคนที่จะต้องถึงฆาตเท่านั้นสมัยก่อนเขาเชื่อกันอย่างนั้นประตูเนี้ย
ถึงคาด จะไปหยิบเอาคนหรือชื่ออะไรมาเฝ้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องถึงฆาตเท่านั้นวันที่จะทำการสร้างประตูเนี้ยเขาก็ทำหลุมแล้วเขาก็ปิดไว้ แล้วทุกครั้งคนที่เดินผ่านมาเพื่อจะผ่านประตูนี้ไปเนี่ยเขาจะบอกว่าประตูผ่านไม่ได้นะต้องอ้อมไปอีกประตูหนึ่งประตูที่ฝั่งเสร็จแล้วฝั่งนู้นวันหนึ่งมีผู้หญิงท้องมา ผู้หญิงท้องเนี่ยคำว่าท้องในภาษาเหนือแปลว่ามารท้องมารหมายถึงว่ากำลังท้องอยู่เขาต้องการที่จะเข้ามาในเมืองหัวเมืองฝั่งในเขาขอผ่านประตูนี้ทหารบอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้คนนี้บอกว่าขอเข้าไปหน่อยทหารก็บอกว่าไปไม่ได้หลายรอบจนทหารอ่ะโอเคเขาคงถึงฆาตแล้วล่ะเขาเลยเปิดประตูให้เข้ามาผู้หญิงคนท้องคนนั้นก็เลยตกลงไปในนั้นแล้วก็เสียชีวิตคนนั้นก็คือคนที่เฝ้าประตูทุกวันนี้ประตูอยู่ด้านมุมฝั่งนู้นของจังหวัดแพร่นะคะเขาเรียกว่าประตูมารประตูมารมีศาลอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีประตูที่ชื่อประตูมารอยู่นั่นค่ะเดี๋ยวเรามาฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันแล้ววนขึ้นเข้ามาข้างในก่อนนะคะเจอห้องแรกก่อนฝั่งซ้ายมือเป็นห้องจัดแสดงนะห้องจัดแสดงห้องนี้จะเก็บพวกแบบว่าเงินตราสมัยก่อนใครทันใช้เงินเธอคือทันใช้เงินใบละ5
ประตูมาร
บาทปะ
อืมไม่ทัน
มันมีเงินสมัยก่อนอะใบละ5 บาทเนี่ยเห็นปะใบละบาทนี่สมัยพศ น่าจะยังไม่นานเท่าไหร่เนี่ยใบละ1 บาทใบละ5 บาทสมัยก่อนเหรียญสมัยก่อนเนี่ย10 สตางค์อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
กบ
กบใส่ไม้
อันนี้มันเครื่องมือทับเครื่องมือช่างทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่เครื่องมือช่างอันนี้คือเครื่องมือช่างสมัยก่อนไงเพราะว่าทำไมถึงมีเครื่องมือช่างเยอะรู้ไหมครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย <coughs> จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีการทำอุตสาหกรรมป่าไม้การอุตสาหกรรมไม้สักมากที่สุดในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างหรือทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่นี่เยอะนะคะ
อันเนี้ยยังมีอยู่เลยที่บ้าน
เลื่อยเขาเรียกว่าเลื่อยลันดา
คล้าย
เนี่ย
แต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะเลื่อยในรูปแบบเนี้ยยังมีอยู่
ยังมีอยู่ เลื่อยลันดาทำไมถึงเลื่อยลันดาเพราะบริษัทนำเข้ามาชื่อบริษัทลันดา
อ๋อเหรอ
<laughs> เรียกว่าเลื่อยลันดา
ไม่อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริง <laughs> เนี่ยคือการทำไม้สมัยก่อน น
นี่อันี่เนี้ย
รถสมัยก่อนโบราณ
อันนี้เครื่องโม่แป้งเมื่อก่อนอะ
ไปทำขนมจีนอันนี้ทำขนมจีน
ทำหลายอย่างทำได้อันเนี้ย ก็หยอดแป้งไปแล้วก็หมุน
นี่แหละค่ะห้องแรกเนี่ยเวลาเขาตัดไม้ปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะล่องแม่น้ำยมมาแล้วก็เอามาขึ้นก็ใช้เกวียนลากด้วยล้อวิธีการลาก
เอาไม้แช่น้ำมาเลยเหรอ
ใช่ลอยกับน้ำมาเอาลอยกับน้ำมาเพราะว่าไม้มันหนักต้นน้ำไม่เห็นไหมไม้ซุงเก็บแพรออันนี้รอจำหน่ายประมาณนั้นแล้วก็อย่างบางที่ก็ใช้ช้างลากพอมาสมัยหลังๆเริ่มมีรถเข้ามาแล้วนะคะรถเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะใช้รถลาก นี่รถสมัยก่อนเห็นไหมคะขา
เธอว่าอันนี้มันเหมือนกระต่ายหรือเหมือนช้าง
เมื่อก่อนเป็นกระต่ายสมัยก่อนเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวแล้วมันก็เปลี่ยนมาเป็นแมวขูดมะพร้าว ฮะ
แมวเหรอ
นี่เป็นกระต่ายนี่การแต่งกายสมัยโบราณเมื่อก่อนเขาเปลือยอย่างนี้ได้นะไม่มีปัญหาปิดนมให้แล้วนะคะ
ผู้หญิง ปิดนมไว้ก่อนนะคะ
สังเกตนะคะว่าผ้าซิ่นของจังหวัดแพร่เนี่ยจะเป็นลายขวางอย่างนี้นะคะแล้วข้างหลังจะมีพื้นสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
<laughs> สีเหลืองเขาจะเรียกว่าผ้าซิ่นตีนจกนะคะจะเป็นลายของจังหวัดแพร่เท่านั้นนะคะ
สีเหลือง ขึ้นไปอีกเหรอ
เห็นนี่ไหมคะตรงเนี้ยเขาเอาไว้สำหรับบนหลังช้าง
เสลี่ยงวะ เสลี่ยง
เสลี่ยงใช่ไว้บนหลังช้างแล้วก็ให้เจ้านั่งอุ้ยมาฝั่งนี้ก่อนทุกคนเห็นไหมว่าทำไมพื้นถึงเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีลูกศรชี้นะคะไม่ได้มีลูกศรชี้มันจะเป็นอย่างนี้มันพื้นตรงนี้มันมีความลับอยู่ข้างใต้เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ฝั่งนี้จะชัดกว่ามันมีความลับอยู่ข้างใต้นี้นี่ เห็นไหม ข้างล่างมีอะไรรู้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
ห้องแห่งความลับ
ใต้ดินอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ข้างล่างตรงนี้คือคุกนะคะ คือคุกเมื่อสมัยก่อนการจับเชลยศึกมาหรืออะไรก็แล้วแต่จะขังไว้ในส่วนข้างล่างข้างบนเอาไว้ทำไมเอาไว้ส่งอาหารเอาไว้ยืดเอาไว้ดูเอาไว้อะไรก็ได้แล้วแต่เวลาเกิดการแบบว่าเจ็บป่วยไม่สบายก็จะอยู่อย่างเงี้ยทหารหรือว่าไม่ใช่ทหารเขาเรียกว่าเชลยศึกหรือคนที่ถูกจับมาได้จะอยู่ข้างใต้ตรงนี้ พักไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนเดี๋ยวจะพาลงไปดูคุกข้างล่างค่ะหลังจากที่เราดูข้างบนแล้วว่าคุกมีอะไรบ้าง ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน
อันนี้คือที่อยู่อาศัยกับคุกรวมอยู่รวม
ใช่
คุกอยู่ข้างใต้เพราะเจ้าเมืองเขาไปซุ่ม
คนอยู่ข้างบนส่วน จำเฉลยอ่ะจะอยู่ข้างล่าง
ระวังลื่นนะ
ไม่กลัวเขาไม่กลัวนักโทษในคุกอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> ไม่
ไม่มันบล็อกหมดเลย
เขามีทหารมีอะไรเฝ้าด้วย
ที่อยู่อาศัยกับที่
ไม่แต่เขาอยู่ชั้น2ไงนักโทษจะไม่มีการแบบว่ามาร้องเสียงดังอ่ะเราขึ้นวนฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้คือห้องนอนของลูกหลานเจ้าหลวงนะคะสมัยก่อนนี่ เห็นไหมอันนี้คืออุปกรณ์ปักผ้าของ
เจ้าบัวไหล
แม่เจ้าบัวไหลเจ้าบัวไหลคือที่เราไปเมื่อกี้ ที่เราไปเมื่อกี้บ้านสีชมพูนั้นนะฮะอันนี้คือการปักผ้าสมัยก่อนตรงนี้คือปีกแมลงทับมีลายมาลงลายแล้วก็เอาปีกแมลงทับใส่เป็นผ้าสิ้นนี่ไงสมัยก่อนนี่คือจากซิงเกิลหรือเปล่าจากโบราณเลยนะเนี่ยอ๋อมีที่หมุนอย่างนี้ด้วย
อ๋อนี่เจ้าบัวไหล
ใช่ เจ้าเวียงชื่นธิดาเจ้าพริยวงศ์กับเจ้าบัวไหลอันเนี้ยสมัยเราฮะนี่มันนี่นำเข้ามาจากยุโรปมันจะเป็นลาย feel ประมาณเนี้ยเนาะอันนี้ที่นอน
นี่น้ำอบ
เนี่ยสมัยก่อนต้องนำเข้ามา
ต้องบีบอะบีบแล้วฉีดฉีดฉีดอะ
ใช่ลมมาแต่มันเลิศนะฉันชอบนะ feel แบบคุณนายสมัยก่อนชีราชนิกูลต้อง
ราชนิกูล
feel น้ำหอม เหมือนกับ
ต้องมีสายต่อด้วยนะเออต้องมีสายต่อด้วย
บริทนีย์สเปียร์จะทำออกมาอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันนะคะอันนี้คือเจ้าพริยวงศ์เจ้าเมืองแพร่นะคะเจ้าบัวไหลเนี่ยแล้วก็แต่งงานกันมีลูกอยู่เจ้ากับคำเจ้าเวียงชื่นเจ้าสุพรรณเจ้าสุพรรณวดีเจ้ายะวงคำเจ้ายวงแก้วเจ้าหอมนวลแล้วก็เจ้าอินแปลงบุตรธิดา
แปดท่าน มี7คน
ตอนแรกไม่มีผู้ชายคนสุดท้ายเลยต้องมีสืบตระกูล คือสมัยก่อนเขาจะรวบแล้วก็ปักปิ่นฝั่งภาคเหนือจะมีปิ่นเขาจะปักปิ่นกันปิ่นปักผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอแบบเริ่มหลังๆปุ๊บเป็นลูกคนเนี้ยแน่ๆสักแบบว่า
เธอดู
เริ่มมีการทำทรงผมแล้ว
ถือว่าเป็นแบบหน้าแกหล่อเลยนะเอาจริงหน้าหล่อเลยอะ
หน้ารอ นี่เจ้าบัวไหลก็จะปลูกโดกนะจ๊ะว่าไม่ได
เอ้อ หล่อเลยนะเอาจริง
สวยนะ ตามมาค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นลูกหลานๆละ
สมัยก่อน นี่เรามาดูนี่ก่อนนี่ค่ะนี่ห้องไม่ก็สีแกชอบสีชมพูเห็นปะจำได้ปะแกชอบสีชมพูเห็นไหมทุกอย่างของแกก็จะแบบสีชมพูหมดเลย
สีจากถ่ายรูปไง มันจะมีรูปที่เป็นรูปแบบตอนนู้นอะอยู่แล้วเขาก็ใส่สีตามคิดว่าน่าจะมีพวกประวัติอยู่อะไรเงี้ยอยู่ด้วย
รูปสิ อ่ะมาดู อันนี้ห้องนอนของเจ้าเมืองนะคะนี่คือห้องนอนของเจ้าเมืองแล้วก็อันนี้คือเครื่องแต่งกายจริงๆของท่านสมัยก่อนเจ้าหลวง
นี่มีดดาบ
นะคะ นี่ที่นอน
ในชุดอะไรอ่ะ
ชุดออกรบชุดอะไรอย่างเงี้ยมั้งแต่เขาจะมีพวก
ไม่น่าจะใช่มั้งอันเนี้ย แต่ข้างหลังอะแต่เป็นชุดยัน
ใช่ใช่นี่ปืนผาหน้าม้าอยู่ตรงนี้หมด
ชุดนี้สวย
อันนี้คือ
ชุดแต่งกายเจ้าบัวไหล
ของเจ้าบัวไหล จะบอกว่าอันนี้คือห้องนอนใหญ่ของเจ้าเมืองนะคะทำไมถึงมี2ห้องแยกกันเจ้าเมืองจะนอนห้องนูนนะคะแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันมีประตูเชื่อมออกมาแต่เจ้าบัวไหลจะนอนเตียงนี้คือเขาจะไม่นอนผู้ชายกับผู้หญิงจะไม่นอนเตียงเดียวกันคือเหมือนกับเจ้าอ่ะเขาจะมีความแบบว่าระดับของการแบบยศถาหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนในยุคนั้น
อ๋อผู้หญิงกับผู้ชาย ในยุคนั้นคือความเท่าเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ก็เหมือนแบบถ้าไปได้ก็เหมือน
ก็ต้อง ก็เขาก็จะไม่มันเป็นเหมือนกฎมนเทียนบ้านหรืออะไรไปแบบที่เขาแบบว่า
ผู้หญิงยังไม่เสมอผู้ชายได้อะไรอย่างเงี้ย
ถูกเขาก็จะแยกกันออกมาอะไรประมาณนี้เขาก็จะแยกแต่คืออยู่ในบริเวณห้องเดียวกันนี่คือห้องเดียวกันนะคะแต่เขาจะแยกเตียงกฎของเจ้าเข้ามาเราลงไปดูคุกกันข้างล่างค่ะมา ค่อยๆเดินนะคะถ้าสมมุติว่าใครเดินแล้วแบบมีการสั่นสะเทือนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีไม้เคาะตาตุ่ม สมัยก่อนอันนี้เห็นไหมเขาก็มีกรงเหล็กติดอย่างนี้จริงๆเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นประตูเหล็กนะแล้วก็มีประตูอันนี้ปิดทับอีกทีหนึ่งนะฮะนี่
ไอ้นี่คือเครื่องทรมาน
เริ่มจากอันแรกก่อนแล้วกันนะคะอันนี้มันเป็นสมัยใหม่นะคือข้างในเนี้ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ของจัดการนักโทษทั้งหมดทั้งมวลนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วคือที่เนี่ยคือที่อยู่ของนักโทษจริงๆมันถึงข้างในด้วยนะห้องข้างในแต่ตรงนี้เขาแสดงโชว์ไว้แค่ข้างนอกอย่างเดียวนะคะเราจะมาดูวิธีการแบบสมัยก่อนว่าเขาทำการแบบว่าทารุณกรรมยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้เขาใช้สำหรับนักโทษที่คดีไม่ร้ายแรงในการคุมตัว อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นไม้ไผ่สองอันแล้วก็มีไม้แข็งอะเสียบอยู่ตรงระหว่างคอตรงนี้พอดีในการคุมตัว
ล็อก
ล็อกเอาไว้
แล้วก็ให้นักโทษเดินนักโทษก็จะแบกอย่างเงี้ยแล้วเดินเหมือนเคยเห็นแบบหนังสมัยก่อนที่แบบว่าเอาใส่แล้วก็เดินไปโทษไปนู่นนี่นั่นอ่ะเนี่ย
ใช่ ใช่ส่วนอันเนี้ยเป็นวงล้อหวายวงล้อหวายอันเนี้ยจะเอานักโทษอะเข้าไปใส่อยู่ในวงล้อแล้วภายในวงล้อเนี้ยจะมีเหล็กแหลมๆอะอยู่ด้วยเวลานักโทษอะกลิ้งไปกลิ้งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโดนอะแหลมเหล็กแหลมอะแทงไปด้วย
ไม่จริงๆแล้วอีกอันหนึ่งคือเวลาใส่เข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วทำโทษนักโทษเขาจะให้ช้างเตะคืออันนี้เขาเรียกว่าตะกร้อช้างเตะช้างเตะปุ๊บเหล็กมันทิ่มแล้วก็กิ้งไปเหล็กก็จะแทง
เหล็กจะแทง ใช่
เป็นการทำโทษนักโทษอย่างนั้น ฉันดีนะฉันตัวเตี้ยหัวฉันไม่ชนพอดีเลย
อันเนี้ยเป็นที่ลงโทษเอาไว้บีบขมับเธอเห็นเชือกตรงนี้ใช่ไหมเขาจะหมุนเชือกตรงเนี้ยหมุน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 ปั๊บแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีตัวกดตรงขมับตรงเนี้ย
เป็นตุ่มๆออกมาเหมือนนวด
พอกดแน่นไปปั๊บอ่ะ มันจะบีบกดเข้าไปอย่างเงี้ย
บีบแล้วก็แบบประมาณว่าอันเนี้ยคือเขาเอาไว้เค้นความลับของนักโทษ สมมุติว่าเราจับเขามาเป็นเฉลยศึกเราต้องการรู้ความลับอะไรสักอย่างก็บีบขมับบอกว่าเดี๋ยวนี้นะเธอกินไข่ไก่ฉันไป2 ฟองใช่ไหม ฉันไม่ได้กินแล้วก็บีบอีกกินหรือยัง
มึงกินใช่ไหม
ฉันกินแล้วอย่างงี้ <laughs> ฟีลประมาณนั้น
แต่เคยมีบีบขมับแตกเลยว่ามีปะ
มี
มีต้องมีอยู่แล้วอันนี้เป็นเหล็กเป็นตะขอเบ็ดเอาไว้เสียบไว้ตรงปลายคางตรงเนี้ยแล้วก็มันต้องยืนเขย่งอย่างเงี้ยแล้วเวลายืนปั๊บอะเราห้ามหย่อนเท้าลงพอหย่อนเท้าลงปั๊บอะตะขอมันก็เสียบตรงลิ้นทะลุลิ้นออกมา
ใช่ มันก็จะเสีย
ตายไหม
คือต้องเขย่งอยู่ตลอดเวลา
มันก็ไม่ตายมันยังไม่ตายเครื่องทรมาน
เป็นเครื่องทรมาน อันเนี้ย
นี่ก็เครื่องทรมานอีกเครื่องหนึ่ง
ไม่ใช่แวมไพร์นะอันเนี้ยที่เห็นนอนโลงอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะเอานักโทษไปนอนโลงแล้วก็ปิดฝาตรงฝาน่ะก็จะมีแบบรูอยู่แค่สองรูเพื่อให้หายใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้เลยก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่ในโลงอันเนี้ยวิธีการ
แล้วอาหารกินยังไง
ไม่ได้คือการเครื่องทรมาน
ไม่ได้ก็ไม่กินอาหารทรมานนี่ไงเนี่ยเข้ามาในนี้มาเนี่ยเห็นไหมคือมันจะเป็นแบ่งเป็นห้องเป็นล็อกอย่างนี้เขาก็จะแบบว่าฝังไว้แล้วคือข้างบนที่เห็นเป็นรูใช่ไหมเขาก็จะแบบส่องลงมาอันนี้คือแบบเป็นนักโทษที่แบบว่าขังรวมทั้งหมดอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเดินเข้ามาข้างในต่อขังรวม
อันนี้เขามีไฟแล้วนะ
ไม่นี่ไฟสมัยก่อนเห็นปะ
<laughs> ก็นั่นไงเขาบอกว่าเขามีไฟแล้ว
เห็นไหมอันนี้ก็ในส่วนแบบว่าแยกอาจจะเป็นนักโทษ อุกฉกรรจ์นักโทษแบบอะไรที่แบบว่า
คดีร้ายแรงนู่นนี่นั่น
แรงๆที่อยู่ตรงนี้แบบเขาก็แยกส่วนมาไว้ฝั่งตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นส่วนที่อยู่ห่างออกมาจากตัวบ้านจะเป็นส่วนของชานคุมข้างบนฝั่งที่เราเดินกันขึ้นไปเมื่อกี้
เขาจะแบ่งโซน
แต่อาจจะพวกนี้ข้างในที่มาอยู่ใต้ถุนบ้านใต้ห้องข้ามก็จะเป็นนักโทษแบบชั้นดีหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
และคิดดูนะตรงเนี้ยขนาดมีไฟนะยังมืดเลยแล้วถ้าเกิดเมื่อก่อนอะถ้ามันไม่มีไฟมันจะมืดกว่านี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะ
เมื่อก่อนมืดนะมองไม่เห็นอะไรเลยก็จะอยู่แบบเนี้ยก็จะอยู่แบบมืดๆเพราะเมื่อก่อนไม่ได้มีไฟ อ่ะ
อันนี้เครื่องอันนี้ ก็เอาไว้เป็นทรมานใส่นิ้วลงไปแล้วก็มันจะมีค้อนอยู่อันนึง แล้วก็ถ้าเกิดตอนทรมานหรือเค้นถามอ่ะเขาก็จะเอาค้อนอันเนี้ยตีตรงเนี้ยตรงข้อนิ้วตรงปลายเล็บตรงเล็บอะไรเงี้ยเป็นการทรมานอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนตรวนมันจะใส่กับลูกตุ้มใหญ่ๆมีไม้ใหญ่ๆทำให้เดินลำบาก
เนี่ย
สมองอะไรนะ
สมอบกค่ะ
สมอบก
ถูกตรวนก็ตรวนหมดตรวนข้างบนข้างล่างตรวนคอ
อันนี้ก็ทำ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องพัฒนาการเครื่องพัฒนาการคืออะไรเครื่องพัฒนาการคือ อย่างเช่นโซ่ตรวนอย่างคนคุกสมัยนี้ถ้าสมมติว่าอย่างคดีแบบว่า ฆ่าหรือว่าคดีข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยนักโทษที่แบบประหารชีวิตขึ้นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่านักโทษที่จำคุกตลอดชีวิตเขาก็จะมีตรวนที่เท้ามีตรวนที่เท้าทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะคะแต่สมัยก่อนเนี่ยคือตรวนเนี่ยมันมีหลายแบบอย่างแบบแรกแบบเนี้ยก็จะมีตรวนที่แบบใส่ทั้งตัวหนักหน่อยนึงเพื่อไม่ให้ขยับนู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือจะตรวนไม้บางคนก็ตรวนที่เท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ หนักหน่อย โทษหนัก ส่วนอันนี้คือการฟันคอ
การประหารสมัยโบราณก็จะแบบว่าประหารเอาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น
ประหาร
feel ประมาณนี้นักโทษประหาร อะไรนะคะ
มันเป็นห้องอีกห้องหนึ่งอีกนะ
นี่ก็ห้องเหมือนกันแต่ห้องเนี้ยเธอเป็นห้องดีที่จะเห็นแบบว่าอากาศหน่อยนึงจะไม่มืดเหมือนห้องนั้นห้องนี้ก็คือข้างบนจะเป็นในส่วนของ ที่เก็บไอ้นั่นนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมีช่องอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวก่อนนะฉันหาช่องก่อน
นี่ไง
เนี่ยเห็นไหมช่องอยู่ตรงนี้ที่เขายื่นมาทำไมเขาถึงให้ช่องอะไรไว้ตรงนี้เพราะว่า
นี่ไง
นักโทษที่ส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แบบรุนแรงมากไม่อะไรมากก็แบบว่าสามารถยื่นอาหารสามารถยื่นอะไรได้เบาๆมีแสงสว่างให้พอแบบว่าดูอากาศข้างนอกได้ก็จะนั่งกันตามมุมตามสุมตามซอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นประตูเหล็กนะคะแต่เห็นใช่ไหมตรงเนี้ยเห็นไหม อันเนี้ยเขาแกะออกไป
มัน จริงๆอ่ะคุกอันเนี้ยมันก็เหมือนคุกสมัยนี้แหละมันก็คือการกักขังการจองจำอิสรภาพอะเนาะไม่ให้แบบออกไปไหนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนู้นกันดีกว่าอันนี้เป็นเครื่องทรมาน
นี่ไงที่ตรวน พวกที่ตรวนต่อนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คือความเชื่อสมัยโบราณนะคะแล้วอย่างบางคนสมัยเนี้ยเขาก็ยังเชื่ออยู่ว่าทุกครั้งที่เดินเข้าประตูคุกนี้มานะคะเขาจะให้เดินถอยหลังเข้ามานะคะแต่คือดิฉันเฉยๆ <laughs> คือ
หมายถึงว่าสมมติว่าเวลาเดินเข้ามามันการเดินเข้าแต่มันเหมือนไม่ได้เดินออกอะนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินถอยหลังเข้ามาอย่างเงี้ย
ให้
แล้วเวลาเราจะก้าวข้างหน้าเหมือนเราออกได้อะนึกออกปะ
เหมือนเราไม่ได้เข้ามา
เอออะไรประมาณนั้น
เหมือนความเชื่อสมัยโบราณอะไรประมาณนี้เวลาเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เดินเข้ามากันอย่างนี้เวลาทุกครั้งนะคะทุกวันนี้คนบางคนก็ยังเชื่ออยู่นะคะเนี่ยให้เดินถอยหลังเข้ามาอย่างนี้ ประมาณนี้ซึ่งตัวดิฉันเองก็กรุบกรุบนะคะไม่ค่อยอะไร ไปแล้วออกมาค่ะนะคะคือจริงๆแล้วว่าประวัติศาสตร์เมืองแพร่และสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองแพร่นะยังมีอีกเยอะนะคะแพร่ไม่ได้มีแค่คุ้มไม่ได้มีแค่วังไม่ได้มีแค่คูเมืองนะคะแพร่ยังมีคาเฟ่สวยๆมีน้ำตกสวยๆมีวัฒนธรรมสวยๆและมีกระเทยสวยๆแบบดิฉันนะคะใครมาเที่ยวจังหวัดแพร่อย่าลืมแวะมานะคะคุ้มเจ้าหลวงคุ้มวงบุรีนะคะไปไม่ถูกนะคะเม้นมาถามก็ได้ค่ะดิฉันยินดีตอบนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
มีกระเทยสวยๆ ขอบคุณครับ